ดรีมลองใช้แล้วยิบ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 ผิวนิดนึงค่ะ Hello พบกับดรีมอีกแล้วในช่อง Doctor DayDreamer อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง Doctor DayDreamer นะคะ drdreamclinic ก็มีค่ะ โดน Ads ของ Sephora ตกอีกแล้ว ใครที่เป็นสาวก Hello Kitty บอกเลยค่ะว่ากดใส่ตะกร้ารัวๆดรีมสั่งมา 2 ชิ้น 2 แบบ 2 รอบเลยค่ะ เพราะว่ารอบแรกอะของหมด โชคดีนะที่กดทันอีกรอบค่ะ เรามา unbox กับชิ้นแรกกันเลยดีกว่า Pixi Hello Kitty Glow Tonic น่ารักมาก เป็นโทนเนอร์ตัวดังจาก Pixi แบรนด์อังกฤษที่เขาการันตีว่าได้รับรางวัล Award Winning Formula ด้วยค่ะ แต่ว่าคราวนี้นำมาพร้อมกับ packaging cute ๆ Hello Kitty ในรุ่น Limited Edition Collection แหม ผู้ใหญ่โตแล้วอย่างเราจะเหลือเลอะโดนตกจ้า สูตรโทนเนอร์เด็ดของ Pixi เขาจะเน้นธีม Gently Exfoliates and Brightens Revealing Healthy ด้วยสารกลุ่มผลัดเซลล์ผิวรุ่นเดอะอย่าง 5% glycolic acid ที่จัดเป็น AHA ซึ่งในไทยเนี่ยห้ามใส่เกิน 10%ในสกินแคร์แบบ Home Use นะคะ พร้อมทั้งใส่สารสกัดสมุนไพรอื่น ๆ ที่เน้นการปลอบประโลมผิว ลดการระคายเคือง คานอำนาจกับกรด AHA ไปด้วย อย่าง Aloe Vera ว่านหางจระเข้ให้ความชุ่มชื้น ลดการอักเสบ Panax Ginseng Root โสมเกาหลี สารต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลัง Witch Hazel ช่วยฝาดสมานฆ่าเชื้อแบคทีเรีย Horse Chestnut กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตให้ผิวเปล่งปลั่ง นอกจากนี้ตัวสารเสริมฤทธิ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจที่เขาใส่ลงไปด้วยก็มี กลุ่มน้ำตาลฟรุกโตส กลูโคส ซูโครส เพิ่มความหวานเหรอ โอ้ยดรีมก็ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ โอ้ย ไม่ใช่อ๋อมันกินไม่ได้นะคะ คือเพราะตำรับเนี่ยนะคะ มันมีสารเคมีอื่น ๆ ด้วยแล้วค่ะ เรากินไม่ได้นะคะ คือกลุ่มน้ำตาลในเครื่องสำอางนะคะ เขาก็เคลมว่าใส่ไปเพื่อความชุ่มชื้นค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติที่เป็น water binding ประสานจับโมเลกุลน้ำได้นั่นเอง Urea ตัวนี้เป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่อยู่ในกำแพงผิว หรือว่า skin barrier ของเราอยู่แล้ว และเราก็เรียกมันว่า NMF Natural Moisturizing Factor กลุ่มโปรตีน อะลานีน glutamic acid aspartic acid ที่ทำหน้าที่เป็น skin conditioning agent ปรับให้ผิวนุ่มลื่น มีความชุ่มชื้นค่ะ นอกจากนั้นวิตามิน B5 B7 ก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและความแข็งแรงของผิวได้เช่นกัน Highlight จุดเด่น Suitable for all skin types ใช้ได้กับทุกสภาพผิว Paraben free Pixi Glow Tonic ตัวนี้เนี่ยนะคะ เขาใส่สารกันเสียที่ไม่ใช่พาราเบนเลยค่ะ นั่นก็คือ Phenoxyethanol Ethyl Hexyl Glycerin คือแต่ว่าใส่benzyl benzoate ไปด้วยนะคะ ระวังค่ะ ระวังการใช้ในผิวหนังที่มันมีแผลเปิดอาจจะระคายเคืองได้ค่ะ สารตัวนี้เนี่ยมันฆ่าหิดฆ่าเหาได้เลยนะโอ้แต่ว่าไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่า pixi เนี่ยเขาก็ใส่ไปน้อยนิดมากค่ะ ใส่แค่เอาคุณสมบัติสารกันเสียเฉยๆอะค่ะ คงฆ่าหิดไม่ตายมั้ง Warning ข้อควรระวัง Natural and synthetic perfume การแต่งสีแต่งกลิ่นใส่ทั้งน้ำหอมสังเคราะห์และก็น้ำมันหอมระเหยจากธรรมชาติด้วยค่ะ กลิ่นเขาหอมอ่อนๆดีนะคะ ไม่ฉุนให้ feeling ผิวสดชื่น Natural and synthetic colorants แต่งทั้งสีที่ได้จากสารสังเคราะห์และก็สีจากธรรมชาติด้วย นั่นก็คือน้ำตาลคาราเมล อุ้ยน่ากิน เอ้ย ไม่ใช่ น่ารักค่ะ Pixi บอกว่า use either in the AM and PM or when needed คือใช้ทั้งกลางวันกลางคืนตามความต้องการได้เลย แต่ว่าสำหรับคนผิวระคายเคืองง่าย ใช้ไลฟ์สไตล์ตากแดดตากลม outdoor all the time ยังไงนะคะ กลุ่ม exfoliants ผลัดเซลล์ผิวเนี่ย Dream ก็ต้องเตือนค่ะ ว่าใช้เฉพาะกลางคืนเถอะค่ะ sis เพราะว่าสารพวกนี้นะคะ มันทำให้ผิวมีความไวต่อแสง photosensitivity อยู่ดี Dr. Dream's Tips คำแนะนำจากหมอดรีม ดรีมลองใช้แล้วยิบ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 ผิวนิดนึงค่ะ ผิวดรีมเป็นผิวทนทานต่อยาทาสิวแล้วก็กรดผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วดังนั้นมันไม่มีปัญหาค่ะ จัดมาเลย แต่ว่าคนที่ผิวสำออย ผิวนางเอก ผิวไม่ทนทานโอ้บอกเลยค่ะ ว่าอาจจะต้องเจือจางกับโทนเนอร์ตัวอื่นเวลาใช้ หรือว่ารีบโบะมอยเจอร์แบบหนักๆเลยค่ะ พวก occlusive เนี่ยโบะไปเลยหลังจากใช้ เพราะว่าป้องกันการระคายเคืองผิวได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องไปลองปรับใช้ตามสภาพผิวของแต่ละคนกันเองนะคะ Other impression ความคิดเห็นอื่นๆ ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งค่ะ สงสัยไหมว่าสูตร Pixi Hello Kitty Glow Tonic แตกต่างจากสูตรเดิม Glow Tonic ธรรมดายังไง ไม่สงสัยก็จะตอบอะค่ะ <laughs> ก็เพราะว่าหาข้อมูลมาแล้วค่ะ ขอตอบหน่อยนะ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะ รุ่น kitty เนี่ยเขามีการแต่งกลิ่นด้วยน้ำมันหอมระเหยเพิ่มด้วยค่ะ แล้วก็ใส่สารกันเสียอย่าง benzyl benzoate เพิ่มลงไปก็แค่นั้นแหละค่ะ ดังนั้นใครที่มีรุ่นเดิมอยู่แล้ว คิดจะซื้อรุ่นนี้เพิ่ม ก็คงเป็นเพราะเหตุผลทาสแมว kitty เมียวเท่านั้นเลยค่ะ อย่างเดียวเลย <laughs> มันน่ารัก คุณลองแล้วรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ คลิปนี้จบแล้วจ้า อย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ อย่าลืมไปกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง Dr. DayDreamer Bye.